นี่วันที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่ญาติโยมเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นสวนพุทธอุทยานวัดหนองหัวฟาน ซึ่งก็มีโยมช่างสาคร ช่างแก่น ช่างดอน มาปูกระเบื้อง ปรับสวนภูมิทัศน์ให้น่าอยู่น่าอาศัยสถานที่สักการะบูชา องค์พระองค์นี้ก็เป็นพระมหากัจจายนะ ก็มีเจ้าภาพก็คือคุณโยมสุวรรณ โยมกาเหลียว พรหมศรี พร้อมด้วยบุตรธิดา ได้ร่วมบริจาคทำบุญปูกระเบื้อง 5,000 บาท อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้แก่คุณโยมแม่โสภี คึ้มกลาง ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพ แล้วก็ในทีมงานของช่าง มีช่างดอน แล้วก็ช่างแก่น กำลังผสมปูนในการที่จะปูกระเบื้องของวัดหนองหัวฟาน สวนพุทธอุทยาน อนุโมทนาบุญร่วมกัน สาธุ เจริญพรเจริญสุข